มาแล้วมันบ่ได้เฮ็ดเวียก ว่าคันมาคุยกันนั่น แต่ว่าบ่อยากมาคุย
เนื้อนุ่ม
ฮอดเวลามาตำบัดเดียวโลด
ขี่รถมาก็แม่นไอ้ป๋อมมา
เออ
ไอ้ป๋อมมาแล้วแม่นพ่อใหญ่แหวงมา
จั่งซั่นล่ะ
แหวงมาแล้วแม่นหมู่บักแฟนตา แฟนตาไปแล้วแม่นแม่ยายหนุ่ย
จั่งสิได้กูได้ขายของเด้อมื้อนี้ติ
เป็นว่ายายตื่นมาบ่ได้เวียกเฮีย
คันมีหมู่มาคุยแล้วมันบ่ได้เวียก แต่ว่าบ่อยากมายามบ่มีเวียก
ก็มาโลด
คันกินตำนั่นตำนี่นั่นจั่งมา
บ่แม่น ก็มาโลด แต่ว่าข่อยหังมักคุย บัดเป็นเรื่องของข่อย
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะ หมู่มามันก็ต้องคุย ความหมายมันเป็นจั่งซั่น
อร่อยเธอ อร่อย
อู้ย แซ่บหลาย
เนื้อมันนุ่ม
เข้าพรรษา
ซิ่ง บ่ได้ป้อน
เขาเจ้ามักอีหยังเฮ็ดหน่อย
จัก บ่รู้จัก เห็นแต่ลงพิโลลงเฮ็ดอัน เขาเจ้าเฮ็ดอัน แน่นอน ยอด
เฮ็ดหยังก่อน
ถึงแน่นอนยอด
เฮ็ดหยังน้อย อันนี้ผู้ใดเว้าว่าสิแต่งงานแต่งอิหยังอยู่ไส ผู้ใดยินเขาเว้ากันเนาะ แต่งงานแต่งงานอีหยัง จัก มีแต่ลูกไผ่กับย่าทั้งข้างสู้กันอยู่ไส ไผ่หลังบ้านกับย่า
ว่าอีสิ่งเอาบักทุเรียนมาขาย
120
เขาว่าแซ่บอยู่ในเปลือกบาง
พุ่น 60 80 พุ่น เขาเจ้าว่ามันแจกฟรี
ไป
อันนาบิ๊กซี
สิได้กินเขาบ่ 60 70
80
แต่ 60 ก็มี 80 ก็มี บ่ อันแบบว่า
เขาไปถ่ายคลิปมื้อเช้าเขาจะว่าโลละ 80
บ่ แบบว่าอยากงะจักหน่อยเนี่ย เขาก็มา 60 เขาเจ้ามาเรื่อยๆ
โอ้ย ลวกผักขาไหม อยากมีป่นเด้เนาะ
ไอ้มึงใส่ฉันกับป่นปลาทูเด้ ก็คือว่าสิเอิ้นเธอไปกินอยู่ แต่ว่าคือว่าสิไปรอวันจันทร์โดนแม่ก็เลยกินก่อน
มื้อไหน
มื้อเช้า นั่น สิได้ไปรอวันจันทร์โดนเลย ก็เลยบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนแต่อันหน้าจอโทรศัพท์ มันเป็นรุ่นเก่าแหม มันหายาก บัดนี้ก็เลยมันเข้าไปหาเณรเห็นเณร
วันศุกร์บ่มีบ่
บ่ได้ไป มันเป็นรุ่นเก่า มันอยากหายาก
ขาอ่อนแบบแซ่บ
ก็ปาด ปาดทั้งเทิงแก่ๆ ออก เอาอ่อนๆ เอาทั้งเทิงก็บ่แก่คัก
จันนาจังสิเอาเครื่องเฮาไปทาไปเปลี่ยนกระจก 100
เดือนบ่หัน จักโทรทัศน์ จักโทรศัพท์ จักอีหยัง โอ้ย ต้องอันนั้นลดล่างหันก็ 400 500 ต้องไปเปลี่ยนจออีก 200 ทั้งโทรทัศน์ ทั้งผ้าม่าน
สามารถสิโอนเงินให้อยู่บ่
มีแปลแล้วบ่นี่
เออ ว่าสิมีแบบ มีผ้าอาจารย์มิตรบ่ทันได้ มันเป็นผ้าไหมแหม เพิ่นให้ตัดอันงามให้ ก็เลยบ่ทันได้กล้าเฮ็ด เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดนะ สิหัดเฮ็ดว่าสิไปจั่งใด ตัดส่ำใดจั่งซี้ มันสิตัดใส่ผ้าตัวอื่นก่อน บัดนี้ไปรอเบิ่งผ้าวันจันทร์ มันแล้วมีแต่พวกผ้าลาย
คือบ่เห็นนางเตี้ยย่างเลาะตลาดจักเทื่อ อีเตี้ยตาเดียว
เจ้าไปเฮ็ดร้านชิคเนาะ
ค่ะ
ก็สั่ง
มันสิบอกแน่ล่ะติ
ลวกผัก
จื่อ
ก็ปากแห้งแล้ว ถ่ายวิดีโออยู่ อีก 4 นาทีก็แล้วดอก กินท่า
ไปพ้อเขาเจ้ากำลังย่างๆ ย่างๆ ก๋วยเตี๋ยวปอกๆ มา
บ่ กินก๋วยเตี๋ยวบัดนี้
ก๋วยเตี๋ยวโดนๆ ไปพ้อ เขาสิบ่กินล่ะ
โอ้ย หน้าโรงพยาบาลเขาเจ้าเอาเก้าอี้นั่งให้นั่งกินเลย มีเก้าอี้ให้นั่งอยู่หั่นปอกๆ
บ้านแล้วเขาไปประจำ ปอกๆ เจ้า
อ๋อ ที่หมู่เฮาซื้อกินตอนไปใกล้ตูน่ะบ่
เจ้า
ที่วัดบุรพามันเถาะ
แล้วขาประจำ บัดนี้เราก็หมานเลยบัด หมู่มาทอดผ้าป่าลงมาก็มาใส่บริการเลย เบิดเลย เบิดอยู่หั่นก็
ผู้ใดอยากก็ได้กิน
บ่ต้องเฮ็ดแนวกินยาก พระฉันก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียบร้อย อันโยมเขาเจ้า
กินน้ำพริก
ถืกเลข
กินน้ำพริกบักนาวโห่เบิ่ง
บ่
แทนบักขามเนี่ย
น้ำพริกบักขามก็แซ่บเด้อ
มันคือกันเลยบ่ กับบักขาม
น้ำพริกบักนาว บักม่วงหาว บักนาวโห่ เจ้าไปเฮ็ดจั่งใด ดองบ่
บ่ดองแล้วเนาะ ก็มาตำคือบักขามอ่อนนี่แหละ ปาดแช่เกลือแล้วก็แกะเม็ดออก
โอ้
เอามาตำคือบักขาม เอามาผัดใส่
โอ้ ผัดใส่หมู เออ ก็แบบเดียวกัน
ใส่หมู ใส่หอม ใส่กระเทียม
รูปแบบเดียวกันซั่น
เพียงแต่ว่าเป็นบักนาวโห่ซื่อๆ แต่ว่ารสชาติมันคือบักขามเลย
โอ้ย เมื่อคืนเขาตำซ้ำใหญ่กว่านี่ ห้าบัก
ตำบักหุ่งบ่
เขาติบนี่บ่ได้กินบ่ได้แซ่บแต่มื้อกินสองเที่ย เที่ยละห้าคน หกคน
กำลังได้กำลังกิน
ทำกันแล้วบักโก้
วัดนี่เดิกมา นึงหันไปเปิดเบิ่งข้าวเจ้า ข้าวนี่เบิดแล้วนะ ข้าวเจ้านี่ นี่เกียบเบิด เออ กินรสสู กินแล้วพากันสีมากิน ให้กูกินน้ำกูเบิด
เก็บพัดลมพัด
ถืกอยู่
มากันลวกเส้นมาตำบาดนี่ ตำบักหุ่งไปปิดเอาต้นนั้นครับป้อนนั่น
กินเผ็ดแล้วซ้ำนี่เขาบอกโก้คือกัน มันเฮ็ดกินเองล่ะ มันงงนั่ง
พอดีบ่ เผ็ดไปบ่
พอดี แม่นมาแล้วก็บ่ได้ไป 3 มื้อแล้ว แล้วเขาสิเฮ็ดเอาตัว
เขาเฮ็ดเอา
มันมาแต่วันที่ 27 บ่ มันว่า 27 มันสิกลับมาสิ เฮาก็เลยบ่ได้ไปเลย ไปถ่ายคลิปมันเมืองละ เฮาก็กลับมา
จำลองเมืองแอม
แจ่ว มะม่วงหาว มันใส่หมูก็แซ่บกว่าตัว ใส่หมูมันก็แซ่บกว่าตัว
ใส่หมู ใส่หลายอย่างหลายแนวตัว
เจ้าเอาเม็ดมันออกเลยบ่
แม่น
เอาในมันออก
เฮ็ดวิธีใด
ฮะ
ดิบๆ นี่บ่ แกะออกนะ
เออ
ว่าเฮาเอามาผัดมันก็สุก
สิบอกแม่ใหญ่นั่น ลาวบอกไปเอาอยู่เด้อ ผู้ใดอยากกินบ้านแม่ใหญ่หวังเด้อ ง่ายอันยางอยู่ข้างทางเราเฮียนแม่ใหญ่นิดฝากทางทาง
เห็นอยู่
ลาวบอกอยู่ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อว่าซั่น มื้อเฮาไปอันบ้านไอ้ลุงละครมื้องานขาวดำน่ะ
เฮ็ด แม่นิด แม่นิด
แม่ใหญ่นิด แม่ใหญ่หวัง
แม่หวังบ่
เออ บ่แม่นบ้านแม่ใหญ่นิดเด้ บ้านแม่ใหญ่หวัง
บ่แม่แหลมไปเอามาเฮ็ดก่อน
ลาวบอก ลาวว่าผู้ใดอยากกินไปเอาเด้อ ลาวว่า มื้อนั้นพ่ออยู่บ้านแม่จิมลาวก็บอกอีก
บ้านเดี๋ยวละพ่อโต โตนั้นมาให้
บ้านแม่ใหญ่หวังบ่อึด ลาวบอกไปเอาอยู่ ผู้ใดอยากกิน
บ่มีเวลาไปเอาละ
ย่อยอยู่ข้างถนนนี่ บ่ได้เข้าไปใน ย่อยยากเด้ จอดรถจึกลงกระเด็ดเอาเลย
อันนี่ อันยายหน่อยเอามาตัวนี้ ว่าลูกเพิ่นฝากมาให้ และเฮ็ดกับดอง 10 บ่คู่กัน 11 คน แจก โอ้ ฝากซี่กับสาม
สามหยัง
เออ
เอาเข้าอีกสีอยู่สิมาให้กินคนละ 2 โล
คนละป่องละป่อง ยายเขียนตาเลี่ยนเนี่ย
ปาดครึ่ง
โอ้ มันยังหลายอยู่พุ่นนี่
บอกกัน
ปาดครึ่งแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือ
ปาด
มาตำ
ยกขึ้นก่อนนะ บ่เห็นหน้าดอก ปาด แล้วก็ดูเฮ็ดแท้แม่ใหญ่อันนี้แม่ ปาด บักม่วงหาวบักนาวโห่ โอ้ ยายเดือนมันคู่แก่พี่แก้ว โอ้ย แบบแซ่บ
เรามานี่
หน่วยใหญ่เนาะ
ยังมาหยองไว้ให้เรากับเมียเราบ่ปลุก นั่งแกะจนเมีย
ดูเฮ็ดคัก บาดนี้นั่งปอกยังบาดนี้ นั่งปอก นั่งปอกค่ะ
เออ
เบิ่งดูล่ะ
ซื้อมาโลดดอก
ฟานเฮ็ดหยังบัดที่นี่
ฮะ
ฟานเฮ็ดอีหยังในจาน
ฟานกินเด้อ
ปาดเบิ่งเก่งคักบ่ ฟานบักม่วงหาวบักนาวโห่เบิดเป็นถุงบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่ามันหน่วยใหญ่เนาะ แต่ว่าฉันส่องเบิ่งบ้านแม่ใหญ่อันแม่ใหญ่หวังส่งหน่วยบ่ใหญ่ปานนี้
บ้านยายกาก็เอามาดอง
เออ
เอาไปให้เขากินแน่ เอา
ดองก็ดีตัวละ มันก็ไปอีกแบบนึงแซ่บ
ซื้อก็บ่อึดเข้า เรามีแต่เด็กน้อยนักเรียน ถ้าเบิ่งเนาะ มื้อแลงนี่ก็จัก 10 เออ
เออ
มานี่จัก 10
ปานกันแล้วก็บ้านลูกข่อยนั่น เอาแต่มันสิกินสิอยู่แล้ว ข่อยเอาข้าวไปถิ่มไว้ให้ แต่สูสิเฮ็ดจั่งใดเอาแล้ววะ ข่อยก็แต่แม่สิเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดแล้ว ข่อยก็ออกมา
คันย่างเมียก็นอนอยู่นี่ห้าหก
มันมักหมู่
เออ
พวกจั่งซี้มันมักหมู่
ห้าหกคน
แซ่บบ่เธอ อื้อ เบิ่งข่าอ่อนพุ้นน่ะ แซ่บขนาดเลยข่าอ่อน พุ้น ดูเฮ็ดดูกิน เอา ผู้หนึ่งดูเฮ็ด ผู้หนึ่งดูกิน ก็ไปนำกันได้
เพิ่นเบิดแล้วบ่ ข่าเพิ่น แดนอีเขาอีปี เบิดแล้วติ
คนออกหมดแล้ว
ตำบักต้อง
ยังอยู่ก่อน
แจ่วบักม่วงหาวมะนาวโห่ ผัดใส่หมู ใส่น้ำตาล แจ่ว
เหนียวกึ่งๆ
ลวกผัก ปลาแดก คุณยายแล้วฝาน โอ้ คันมีป่นนี่เข้ากันเป็นเลข 11
เผ็ดบ่ล่ะโซ่
บ่ บ่เผ็ดยาย
พอดีกิน เอาจ้ำปลาแดกใส่